กระเป๋าคาดอกกับพลังเหนือธรรมชาติ วันหนึ่งผมซื้อกระเป๋าคาดหน้าอกแบบเท่ๆมาใบหนึ่ง ใส่ของได้เยอะมากทั้งโทรศัพท์กระเป๋าสตางค์แอลกอฮอล์เจล ล้างมือยามาสเปรย์กันยุงโค้กกระป๋องน้ำปลาร้า เพื่อนเห็นแล้วตกใจถามว่า เฮ้ย นี่นายใส่ของหรือย้ายร้านชำมาไว้ในตัว ผมตอบอย่างภาคภูมิว่า นี่แหละพลังของกระเป๋าเข้าดอก เดินผ่านใครก็รู้สึกมั่นใจเหมือนบอดี้การ์ด เดินแวบเดียวมีคนถามว่า พี่ครับรับเก็บเงินปลายทางไหม สุดท้ายกลายเป็นพรีเซนเตอร์เก็บเงินหน้าบ้านโดยไม่ได้ตั้งใจ กระเป๋าคาดอกไม่ได้มีไว้คาดโชว์ แต่ไว้โชว์ว่าพกของได้เยอะขนาดไหน ของเยอะไม่กลัวกลัวคนคิดว่าเรารับจ้างส่งของ ถ้าชอบกระเป๋าคาดอกมีสินค้าอยู่ในตะกร้านะ รีบสั่งเลยอย่ารอช้า กระเป๋าคาดอกกับพลังเหนือธรรมชาติ วันหนึ่งผมซื้อกระเป๋าคาดหน้าอกแบบเท่ๆมาใบหนึ่ง ใส่ของได้เยอะมากทั้งโทรศัพท์กระเป๋าสตางค์แอลกอฮอล์เจล ล้างมือยามาสเปรย์กันยุงโค้กกระป๋องน้ำปลาร้า เพื่อนเห็นแล้วตกใจถามว่า เฮ้ย นี่นายใส่ของหรือย้ายร้านชำมาไว้ในตัว ผมตอบอย่างภาคภูมิว่า นี่แหละพลังของกระเป๋าเข้าดอก